โอ้ตะกร้าอยู่ทุกที่เลย พี่น้องอ่อนซ่อนบ่แม่ได้ไปเก็บแล้วเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่ดาสิพาไปเก็บเห็ดพี่น้อง อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ โคกหนองนาบ้านแม่ดานี่แหละพี่น้องบ้านยายเพิ่นเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้อง เพิ่นเห็นบ่ อันนี้เป็นป่ากระเจียวนี่ทางย่างออก จากโคกหนองนาน่ะเห็นบ่พี่น้องต้นสนต้นอีหยังก็ต้นไม้ต้นสักต้นยั่ง ป่าของเพิ่นเต็มอยู่พี่น้องเห็นบ่ทางพุ่นฟัง คนละฟังทางพี่น้อง ยายเพิ่นมาส่วนไปเก็บเห็ด เวลาแม่ด่ามาบ้านเพิ่นก็มากินข้าวมาเล่นน้ำจังซี่แหละพี่น้องแล้วเพิ่นก็ บอกว่าเห็ดออกแล้วว่าซั่นมามาเก็บเห็ดไปกินเด้อแม่ด่าก็เลย สิไปเก็บเห็ดพี่น้องก่อนอื่นแม่ดาก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าอย่าเพิ่งลืมกันเด้อจ้าเดี๋ยวแม่ดากลับไปสิไปตอบทุกคอมเมนต์ กลับไปทุกบ้านเด้อจ้า เนี่ยพี่น้องโคกหนองนาแม่ดาก็อยู่หม่องนี้ มันนี่ก็เป็นหม่องเก็บเห็ดพี่น้องนี่หนทาง แต่ทางไปทางพูนก็คือไปทางบ้านแม่ดาที่แม่ดาปลูกบ้านไว้ทางนู้นน่ะพี่น้องย่างออกไปสามนาทีก็ฮอด และตรงไปทางนี้ก็เป็นบ้านยาย แล้วซื้อยายเจียนพี่น้องแล้วอยู่เราเป็นคนไทย นี่ป่าเห็ดนี่เพิ่นที่เขียนไว้เพราะว่ามีคนมาลักเก็บเห็ดเพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นเก็บขายได้หลายดิพี่น้องเพิ่นเอาเชื้อมาลาดไหม นี่เพิ่นจะเขียนไว้ว่า อะไรนะที่ส่วนบุคคลห้ามเก็บเห็ดพี่น้อง ไปกันเลยพี่น้องเก็บเห็ดมวนๆน้ำแม่ดาเด้อจ้ามึงเนี่ยพี่น้องยุงหลายหลายเด้อพี่น้อง มาจ้าพี่น้องพ่อแล้วพี่น้อง อุ้ยขาวโอกลูกแล้วพี่น้องเห็ดไหม เห็ดดินเห็ดแดงเอเห็ดอีหยังดอกเห็ดขอกไข่อีหยังน่ะพี่น้อง หลายหลายแต่ท่านได้เห็นเห็ดละโงกจักดอกพี่น้อง แม่ดาสิพาเก็บเห็ดไปแกงแซ่บๆพี่น้องเอ้ยมึง สะออน เพิ่นว่ายามมันออกหลายๆนี่โอ้ยเพิ่นว่ามันเป็นแพเลยว่าซั่น เออ นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง มื้อนี้พามาเก็บเห็ด มื้อนี้พามาเก็บเห็ดพอแล้วพุ่นน่ะ อืม <laughs> พอแล้วพอแล้วเบิ่ง แม่ดาบ่ได้อันขูดขาด้วยพี่น้องเอ้ยมันยุ่งหลาย ยุ่งหลายโพด อืมเห็ดหน้าแร่เยอะเลยใช่ไหม โอ้ตะกร้าอยู่ทุกที่เลย เออพี่น้องอ่อนซ่อนบ่แม่ดาได้เก็บแล้วเด้อ เห็น
ตายอยู่นี่แล้วเนี่ย
เห็นมันปั่นจักรยานออกไปทางนู้นน่ะ
เฮ้ยแสดงว่ามันเอาเห็ดไปขายแล้ว
ใช่
มันเห็ดไปเอาไปให้ไม่ใหญ่นี่
มันเป็นดำๆใช่ไหม
นี่เห็ดถ่านจะเป็นอย่างนี้นี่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 
เออเออเออ
เห็ดถ่านเนี่ยมันมี
เห็ดทาน
มันมีไปทั่วเนี่ย เดี๋ยวเฮ้
อืม เบิ่งพี่น้อง จ้าจ้า ดอกอ่อนๆเลย จักเสียงคนตัดหญ้าจักว่า เสียงผู้ใดเนี่ยพี่น้องเสียงดัง ดอกงามๆเลยมึง พี่น้องเบิ่งว่า สะอ่อนน้ำไม่ด่าบ่มึง อยากจะตัดเอาจังซี่เลยดิพี่น้อง ดอกงามงามขาก็งามเบิ่ง อืมไข่อันหน่อยมันกำลังขึ้นกันนี่ นี่ดอกนี้บ่เอา พี่น้องมีหางดอกงาม ปาดขาเป็นว่าเฮ็ดเมืองนอก ปลาสักของยายเป็นอยู่ข้างอัน โคกหนองหน้าแม่ดาละพี่น้อง เพิ่นเอิ้นแม่ดามาเก็บเห็ดนำ เป็นพี่น้อง เห็ดละโงกมันเริ่มไหวแล้วแล้วว่ะ พี่น้อง อุ้ย อุ้ยบ่ได้พี่น้องมันแน่นแน่นเอาปาดเอา เออ หนูเห็นมัน ไม่กี้เด้อ ออกมามันผ่านไปกับ จักรยาน เออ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  เออเนี่ยเต็มเลย นี่พี่น้อง เป็นไข่ พี่น้อง หลายแต่เห็ดอันนี้แหละเห็ดละงกไหว้ละ เริ่มไหว้ละได้สี่ดอก อืม อืมเดี๋ยวก็เอา แค่ถิ่มพี่น้องเลือกเอาแต่อ่อนๆขาวๆทางหลังขาวๆมันจังแกงแซ่บ พี่น้องย่างทะลุไปหันกันเป็นโคกหนองหน้าแม่ดาละ ขออัน เราเอิ่นไหม แล้วเอิ่นมาเก็บเห็ดว่าสันมาหาเก็บเห็ดเด้อมันว่า เห็ดออก ได้หลายละพี่น้องเบิ้ง เบิ้งเลยพี่น้อง เบิ้ง ขนาดไม่ได้เปิดออกมันเด่นออกไปมันโอ้โห นี่นี่ดอกนี้เอาได้ โอ้ยขา เบิ่งขา หมองนี่พี่น้องโอ้ย เป็นเนาถึงแล้วเนี่ย ตายแล้ว นี่นะ เท่าเบิดแล้ว เท่าบ่เอา หาแต่ดอกอ้อๆพี่น้อง เสียงเพิ่นตัดหญ้ายังโอ้ดังดัง เออ ดอกอ่อนๆเพิ่น แต่ว่ามันหนาแตกไม่ได้สิเอาเลือกดอกงามๆ อันนี้ก็บ่เอา นี่พี่น้อง เต็มเลยดิ มันแมนบ่นี่พี่น้องมันคือขาวแต่ เฮ็ดดาบ่กล้าเอามันบ่เป็นสีจั่งใด เก็บเห็ดมันนี่ เห็ดมันหลายชนิด หาแต่ดอกจั่งซี้ น่ะสีชมพูอ่องตอง โอ้ยงามงามเบิ่งเนี่ย อ่อนคักอ่อนแน่ไม่ได้คือสิได้กิน สดแกงเห็ดแซ่บๆนะพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาเห็นตาไกลๆมาเปิดออกเบิ่งมันเฒ่าพี่น้อง นี่ นี่โอ้ย มึง ดอกเอาได้บ่เนี่ย ที่อีก ป๊าด มันจักดอกมันน่ะ เอาได้บ่พี่น้องสิโอ้ยมันเหลืองแล้วหางทองมัน สีเหลืองแล้วพี่น้อง เอาดอกพี่อีกแม่นเบิดพี่น้องเบิ่ง ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนยังไงมันเน่าเบิด พูดน่ะ โอ้โห คนไทยเพิ่นโอ้ยเนี่ยเห็นบ่มันเป็นล่าแล้วบ่ออก มันเฮ็ดอีหยังนั่นนี่ เบิ่งพี่น้องเฮ็ดเฮ็ดหยังกันโอ้อันนี้เพิ่นเอิ้นเฮ็ดถ่าน เราบ่เอาดอก ซื้อบ่เป็นตาอยากพี่น้องเฮ็ดถ่านนี่มันเนาะคือสิดับดุปี นี่แม่นว่ามันเฮ็ดถ่านอีหยังบ่แม่น เฮ็ดอีหยังบุ เวลาพี่น้องโดนๆจังสิเห็นไข่ละโงก มีไข่เดียวอ่อนตอน ไข่เดียวตุ๊ปุอยู่เห็นบ่ อืม เก็บบ่เป็นพี่น้อง เก็บเห็ดบ่เป็นได้แต่ดอกเอ้ย ยุงก็หังหลายพี่น้องเอ้ย ยุงกัดหน้ากัดตาพี่น้องคันสิเบิดแล้ว ย่าเนี่ยจะก็จมอีหยังของเราเนี่ย อู้สิ นี่เอาได้ว่าขาวๆบ่ เริ่มดำแล้วค่ะ อืมล่มแล้วดิพี่น้อง สีเหลืองละ นี่ พี่อีกพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดให้ดูโอ้พี่พี่พี่ โอ้ ดอกงามงาม อืม ตัดเอา แม่ดาสิอั่นลกเอาจังสิดิพี่น้องเพราะว่า แม่ดาสิเอาอั่น เอาหากมันไปหว่าน ไว้โคกหนองนาน้ำพี่น้อง มันไข่หน่อยมันเลยเอาเบิด สิเอาเสื้อมัน ดอกไหนมันเถาๆแม่ดาสิเอาไปใส่ ไปหว่านไว้โคกหนองนา ที่อีกดอกนึง อืม อืมพี่น้องเดี๋ยวเห็นสิบ่ อืมอืม อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง อืม เอาไปเฮ็ดเสื้อมันพี่น้อง เอาไปเฮ็ดเสื้อเห็ด เอาไปใส่ หน้าเฮาไว้ พี่น้องดอกเอาเอามันมาหลีอยู่นี่ อืม อืม พี่น้อง โตแล้วเห็ดระโงก ดอกนี้เฒ่าทิ่มแล้ว เฒ่าไปมันบ่เฒ่ากินได้อยู่พี่น้อง อืม จะเก็บจั่งใดดอกเห็ดระโงกก็ได้ โอ้ย ยุงโอ้ยเฒ่าแล้ว ยุงก็กัดหน้าผากพี่น้องเอ้ยคันคัน เอาไปเฮ็ดเสื้อโอ้ยยุงกัดหน้าอืมเบิ่งพี่น้องเต็มอยู่พี่พุ่นบ่เอามันเฒ่าเลือกเอาเลือกเอาพี่น้องนี่ดาบ่ค่อยเห็นเห็ดละโงกคือหายากแต่เห็ดละโงกนี่อยากได้แต่ซ้ำนี่ไหมพี่น้องคือแกงแซ่บค่ะนะอ้อๆป๊าดพี่น้องยุ่งเป็นฝูงเบิ่งแม่ดาพอแล้วดอกก็ยังงามเลยพี่น้องเห็ดละโงกอืมเบิ่งเอ้ยสวยงามมากๆเลยดอกอ้อๆเลยเอาพี่น้องฝนตกลิ้นแล้วฝนตกลิ้นฝนตกลิ้นนี่พี่น้องเฮ็ดละโงกบานดอกนี้เอากันป๊าดพี่พี่น้องฝนก็มาโอ้ยฝนก็มาพอดีพี่น้องเบิ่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 งใจกันเบิ่งอือหือขึ้นน่ะเอาฝนก็มาพี่น้องฝนก็ตกเห็ดก็กำลังสิได้เอ้ยเบิ่งเบิ่งพี่น้องฝนกำลังตกพี่น้องนี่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 พี่น้องฝนตกพออีกระดอกหนึ่งฝนตกฝนตกเก็บเก็บเห็ดแข้งฝนเลยเนี่ยพี่น้องนี่ได้เอ้ยไม่ได้ปิดไว้ฝนมันตกคักอีหลี อืม ไม่ได้ฟังเสียงฝนตกพี่น้อง ตะนายเนาะ ป้าดพี่น้องพอแล้วไข่ละงูกได้ได้ไข่เลยพี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ อ้าว เอาอีกเลย อุ้ยนั่นไข่มันเห็นบ่ พี่น้องนี่ อืม พออีกแล้วพี่น้อง อืม เอาแต่ดอกงามพี่น้องเบิ่ง ฝนเริ่มเศร้าแล้วพี่น้อง ฝนเบาแล้วฝนเบาแล้ว อืม โอ้ยหมดนะ หมดพี่น้องหมดออกหมดออกก่อนโอ้ย โอ้ยอันนี้ฮะ เป็นน่ะสามดอกโอ้ย หมดหลายค่ะ ดอกงามค่ะอันนี้ พี่น้อง ระโงกขาวดอกนึง เริ่มจะเถาแล้วเอาให้ไปปล่อย ไปปล่อยไปโคกหนองนา นี่เห็ดกินน้ำเพิ่น ฝนเศร้าตกแล้วพี่น้องบัดนี้แม่ดาก็ได้เต็มกระตาแล้วออกมาแล้วพี่น้องสิไปแกง สิไปแกงสดฮ้อนๆแซ่บๆนะพี่น้อง นี่ทางเข้าบ้านพี่น้องเลยไปพูนเห็นป่ะ ทางเข้าบ้านคุณยายโคกหนองนา เลยไปพูนเส้นนั่นก็เป็น ย่างไปบ้านแม่ดาบ่ไกลกันจักแม่พี่น้องอยู่ใกล้ๆกัน ทางพุ่นก็เป็นพ่อใหญ่โหลงเพิ่นตัดตัดหญ้าพี่น้อง ฝนมาแล้วก็หญ้างามงามงามไว้ค่ะพี่น้องเอ้ยเต็มกะตาพ่อรอได้แม่ดา มึงแม่ดาสิเอาไปให้คุณยายแกงสู่กินแซ่บๆพี่น้อง คุณยายแล้วเฮ็ดกับข้าวแซ่บพี่น้อง ยาย เต็มตะกร้าเลย ให้เราไปซื้อนี่แหละเราบ่เอาดอก
จังหวะ
ผู้คนหมอแกงพี่น้อง น้องไอดาคนหมอแกงให้แม่ แกงเห็ดครับ
เห็ดครับ
เพื่อนนะ แกงเห็ด แกงเห็ดไทยใช่ไหมลูก
ใช่
โอ้ยบรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ผักอีตูสดสดผักขาสดสดแซ่
แล้วพี่น้องแซ่บ
บแซ่บพี่น้องบ่ต้องแกงใส่น้ำเยนางเด้อพี่น้องอยากแซ่บนะ
แกงเห็ดละโงกแกงเห็ด
ใส่แบบมะขามอ่อนน้ำซะละ
ดินเห็ดแดงเป็นแกงเห็ดขอกไข่ใส่กันผักขา
อุ้ยพี่น้องอ้วรั่วเลยมามาพี่น้องเอ้ยเอาถ้วยมาตักเอาเด้อจ้ามากินข้าว
อยู่สวน ผักอีตูหอมๆแซ่บแซ่บพี่น้อง
กับแกงเห็ดแซ่บๆนะแม่ดา อุ้ยพี่น้อง นัวนัวใส่น้ำปลาแดก
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาแซ่บนำกันด้วยจ้าเบิ่งพี่น้องแกงใหม่ๆสดๆอื้อหือ
หลายๆใส่ผักขาหอมกลุ่มเลยพี่น้องโอ้ ซีมเรียบร้อยแล้วพี่น้องแซ่บแซ่บมาเด้อจ้ามาแซ่บๆนะแม่ดาเด้ออยู่โคกหนองนาคือเก่าแหละจ้า
เครื่อง
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง กินอิ่มแล้วก็สิ ลงทำงานกันพี่น้องเพราะว่าสร้างต้น สร้างต้นไม้มาปลูก ไอ้ต้นต้นผักกูดแล้วก็ต้นผักไก่ผักอีนูนพี่น้อง สั่งมาได้สามมือสี่มือพักไว้แล้วบัดนี้ได้เวลาปลูกแล้วพี่น้องฝนเริ่มลงแล้ว กินแกงเห็ดเรียบร้อยบัดนี้ก็ปลูกผักอีนูนเหมือนพี่น้องผักผักอีนูน
โอ้ยผักกูด
บอกว่าผักอีนูนเนี่ยยุตะกร้า
ผมทำไม่ได้
แล้วก็ผักใบกูดนะถือไปให้ป้าลอยก็ได้นั่น คลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ก็เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุนช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆได้จ้าแม่ไอด้ากลับไปสิไปตอบกับทุกคอมเมนต์เลยได้จ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far.